อันนี้เขาเรียกว่า ม้ากันทกะนะคะ เป็นบอนเก่าแก่อีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมเป็นอย่างมากเลยนะคะ นี่สีสันของเขาก็จะจัดจ้านสวยประมาณนี้เลย เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนหายากนะคะ น้อยคนที่จะมีนะคะ เวลาเขากัดสีเต็มที่มาเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย เขาเรียกว่าม้ากันทกะนะคะ คุณผู้ชม คนไหนยังไม่มีก็หาสะสมด่วนเลยนะคะ ชื่อดีมีความหมายมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้เขาเป็นกอกอใหญ่มากเลยนะ เป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะนี่ สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย เขาเรียกว่าม้ากันทกะนะคะ คุณผู้ชม แล้วมาดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่า อ่า หนุมานอมพระพลานะคะ สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู ใบใหญ่มาก แต่ละอันสวยมากค่ะคุณผู้ชมดู บอนสีนะ เวลา อ่า เราเลี้ยงเขานะคะ อันนี้เขาเลี้ยงธรรมชาตินะคะ คุณผู้ชมแบบนี้เลยนะ นี่เลี้ยงธรรมชาติแบบนี้เลย เป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ สีสันของเขาก็จะประมาณนี้เลย สีสันสวยมากค่ะคุณผู้ชมดูกัดสีได้สวยมาก เขาเป็น เป็น อ่า หลายต้นนะนี่ดู เวลาเขากัดสีมา อันนี้หนุมานอมพระพลานะคะ สีสันของเขา อันนี้ใบแก่ของเขานะ พอ พอใบแก่เขาเต็มที่ เขาก็จะกัดเป็นสีนี้เลยนะนี่ และสีสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูแต่ละอันสวยเนาะ สีของเขา อ่า เลี้ยง เลี้ยงบอนสี เลี้ยงกลางแจ้ง ก็สวยได้นะคะนี่คุณผู้ชม อันนี้เขาก็เลี้ยงกลางแจ้งเหมือนกันนะคะนี่ เลี้ยงตากแดดโดนแดดตากฝนโดนฝนเลยค่ะคุณผู้ชมนี่ สวยๆแบบนี้เลย เรามาดูต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่า เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะนี่ เจ้ากรุงเดนมาร์ก บอน อ่า บอนเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่เวลาเขากัดสีเขาก็จะสวยได้นะคะ บอนสีนี่ อยู่ที่ใจเราชอบนะว่าเราจะชอบเล่นบอนแบบไหนนะคะนี่ เจ้ากรุงเดนมาร์กสีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย บอนเก่าที่น่าสะสมนะคะนี่ อันนี้เก่ามากๆเลยนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่ สวยงามค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดู แล้วมาดูอันนี้ อันนี้เขาเรียกมัคควานรังสรรค์นะคะนี่ อันนี้เขาก็เลี้ยงตากแดดโดนแดดโดนฝนเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมเวลาเขากัดสีมา สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย สวยมากแต่ละอัน อันนี้เป็นทรงพุ่มนะคะ คุณผู้ชมดู อยู่ในกระถางเขาเลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมดู สวยมากๆเลยนี่ อีกบอนต้นหนึ่งเลยที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมดู เวลาเขากัดสีมาฟอร์มใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชมดู เวลาสวย เวลาไอ้กัดสีมันก็จะสวยๆประมาณนี้เลยนะคะนี่ มาดูอันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าอ่าสุรเสนนะคะ สุรเสนเนี่ยเป็นบอนเก่าเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม เขาจะมีหูอยู่ใต้ใบนะคะ นี่สุรเสน นี่แต่ละใบเขาก็จะมีหูอยู่ใต้ใบแบบนี้ เวลาเขากัดสีมาเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ เป็นบอนเก่าแก่ที่น่าสะสมเป็นอย่างมาก ใครยังไม่มีนะหามาสะสมได้นะคะ สุรเสนนะคะ บอนสีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม สวยงามค่ะคุณผู้ชมคะ นี่ อันนี้ก็สุรเสนเหมือนกันนะคะ เวลากัดสีเขาจะสวยประมาณนี้เลย สวยเนาะสุรเสนเนี่ย สวย แล้วมาดูอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าไก่ทองประเสริฐนะ อันนี้ทรงฟอร์มใหญ่มากนะคะ คุณผู้ชมดูดิ เวลาเขากัดสีเขาจะสวยประมาณนี้เลย เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่หายากแล้วก็น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะคะ คนไหนไม่มีก็หามาสะสมด่วนเลยนะคะ แต่ละใบดูดิ สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้ อันนี้ฟอร์มใหญ่แล้วนะคะ คุณผู้คุณคุณผู้ชมคะ อันนี้ฟอร์มเขาใหญ่แล้วสวยเนาะดูดิ แต่ละอัน มาดูต้นนี้ อันเนี้ยหนูจำชื่อไม่ได้นะว่าเขาชื่อว่าอะไรนะ คิดไม่ออกว่าเขาชื่อว่าอะไรสวยมากดูดิกำลังกัดสีงามงามดู แต่ละใบสวยมาก นี่ดูสวยจังเลยอ่ะ อันนี้เขาเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ เขาเลี้ยงตามธรรมชาติก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะนี่ มาดูอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าดาบฟ้าฟื้นนะคะ นี่คุณผู้ชม สวยเนาะดูดิ เออ หนูว่าแปลกดีนะสีสันของเขาดูดิ เป็นหยัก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 เลย แล้วแล้วอ่าบอนสีนะคะ คุณผู้ชมขาเวลามันยุบอะนะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเขาอยู่กระถางแบบนี้แล้วเขายุบนะไม่ต้องกลัว ปล่อยเขาไว้แบบนั้นแหละค่ะ พอเรารดน้ำเขาอะไรเขาแล้วเดี๋ยวเขาแทงแทงยอดออกมาใหม่เหมือนต้นนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขายุบไปแล้วรอบนึงนะคะ คุณผู้ชม นี่พอเขารดน้ำรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเขาก็แทงยอดมาใหม่ค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นมัฆวานรังสรรค์นะคะ คุณผู้ชมดู เขาก็แทงยอดออกมาใหม่ดูสามสี่ยอดดูดียอดใหญ่ๆไม่ต้องกลัวนะคะบอนสีเวลาเขายุบตัวนะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายเขาไม่ตายค่ะเพราะว่าบอนสีเขาจะมีหัวนะคะเนี่ยดูดิอันนี้เขาก็แทงยอดออกมาใหม่อันนี้ก็แทงยอดออกมาใหม่นะคะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นป่ะ อันนี้ก็แทงยอดออกมาใหม่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย อันนี้ก็แทงยอดออกมาใหม่เหมือนกันนี่ดูดิ นี่เวลาเวลาถ้าเขาแทงยอดออกมาใหม่เขาก็จะเป็นฟอร์มกอสี่ห้าต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะนี่ไม่ต้องกลัวเวลาบอนสีเขาทิ้งใบนะเดี๋ยวเขาแทงออกมาใหม่นะคะคุณผู้ชมเหมือนต้นนี้เลยดู สวยค่ะคุณผู้ชม แล้วมาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่านางสวาหะนะคะคุณผู้ชมคะ นางสวาหะอ่าน้อยคนที่จะมีนะคะสีสันของเขาก็แปลกมากเลยสีสันของเขาจะสวยไม่ซ้ำใครเลยนะคะคุณผู้ชมดู เขาเรียกว่านางสวาหะบอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะคุณผู้ชมน้อยคนที่จะมีเนาะดูดิสีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยดู สวยมากคนไหนยังไม่มีก็หามาสะสมได้เลยนะคะเขาเรียกว่านางสวาหะนะคะคุณผู้ชมคะ มาดูอันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้สวยมากนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปีกกินนารีนะคะนี่ สีสันลวดลายของเขานี่สวยไม่มีที่ติเลยสมชื่อของเขาเนาะ สมชื่อคำว่าปีกกินนารีจริงๆเลยดูแต่แต่ละใบดูดิสวยมากดู เป็นหยัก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 เลย ดูแต่ละใบสวยมาก อันนี้ฟอร์มเขาสวยแล้วนะคะเนี่ยเขามีหัวแล้วนะ อันนี้เขาเรียกว่าปีกกินนารีนะคะ คุณผู้ชมคะ สวยงามมากๆเลยเนาะ ใครยังไม่มีก็หามาสะสมด่วนเลยนะคะ บอนสีที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าหงหยกนะคะ
อันนี้
คุณผู้ชมคะ นี่ ลวดลายของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม อ่า อันนี้เขาต้นใหญ่แล้วนะคะ เนี่ย อันนี้ฟอร์ม ฟอร์มทรงพุ่มนะคะ คุณผู้ชมหงหยก จะเป็นบอนสีอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง นี่ เวลาเขากัดสีเต็มที่มาเนี่ย จะเป็นขอบสีริ้วๆๆๆแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ สวยค่ะ คุณผู้ชม เมื่อก่อนนี่จะขายดีมากนะคะ หงหยกเนี่ย สีสันของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลย เป็นอีกบอนสีหนึ่งที่น่าสะสมนะคะ คุณผู้ชมดู เวลาเขากัดสีมางามมากเลย เขาเรียกว่าหงหยกนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ ใครยังไม่มีก็หาสะสมด่วนเลยนะคะ บอนสีสวยๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ
ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะคนไหนชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ